นะคะนางสาวนะคะรังสิมาทองพันช่างนะคะอยู่ขวามือของดิฉันค่ะซึ่งท่านจะได้รับบทบาทหน้าที่ตำแหน่งในฐานะนะคะ เป็น ผู้อำนวยการประจำประเทศไทยนะคะทุกโครงการแล้วก็ท่านยังมีหน้าที่ในส่วนของเป็น Project Manager เป็นผู้จัดการโครงการของ Global Space Leadership Program ด้วยนะคะวันนี้ก็ได้รับการแต่งตั้งโดยประธาน CEO และผู้ก่อตั้งโดย Himalayan Space Center นะคะและเป็น ทูตค่ายอวกาศขององค์การนาซาสหรัฐอเมริกาเป็นผู้ก่อตั้งท่านร่วมกับดิฉันดร.พินิตาชัยชนะในฐานะรองประธาน Southeast Asia ของ Himalayan Space Center ในอีกหนึ่งตำแหน่งด้วยนะคะวันนี้ไม่เพียงเท่านั้นค่ะอยากจะให้ท่านนะคะมาในเมืองไทยครั้งนี้ไม่ใช่เป็นครั้งแรกไม่ใช่โอกาสแรกนะคะแต่เรามากันหลายครั้งแล้วแล้วครั้งนี้มิสเตอร์อโกสนะคะไม่ได้มาคนเดียวพาทีมงานมาด้วยค่ะขอเรียนเชิญท่านอโกสมาที่สื่อ